สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นามีสูตรคัพเค้กไส้ครีมเยิ้มๆละมุนละมุนนะคะ มาฝากสำหรับคนที่แพ้สารกลูเตนโดยเฉพาะเลยค่ะ ในส่วนของตัว cupcake เนี่ยจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนโดยนาใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งมันฝรั่งค่ะ อันดับแรกเรามาเริ่มทำไส้ครีมกันก่อนค่ะ โดยนาใช้ไข่เพียงหนึ่งฟองนะคะ นาตีไข่กับน้ำตาลแล้วก็เติมนมลงไปนิดหน่อยนะคะ แค่พอให้มันตีเข้ากันง่ายๆ เพื่อให้มันผสมกันง่ายๆ แค่นั้นเองนะคะหลังจากนั้นนะก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกรอบนึง แล้วค่อยเติมนมลงไปจนหมดค่ะ แบบนี้มันจะทำให้ส่วนผสมผสมเข้ากันง่ายนะคะ แป้งละลายง่ายนำหม้อไปตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คนตลอดเวลาค่ะ คนส่วนผสมตลอดเวลา กันไม่ให้มันติดหม้อนะคะ แรกๆเนี่ยมันอาจจะยังมีฟอง แต่ว่าพอผสมเข้ากันไปนานๆไปพอมันสุกขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มใสแล้วก็ฟองก็จะหายไปนะคะ มันก็จะข้นขึ้นข้นขึ้นนะคะไส้ครีมก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ ปิดไฟพักให้เย็น แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เพื่อมาทำ cupcake เกลือหยิบมือนะคะ น้ำตาลทราย ผสมให้เข้ากันดีเป็นเนื้อเนียนนะคะ กลิ่นวานิลลานะคะ วันนี้ใช้เป็นผงเนาะ เพราะว่าที่นี่มันจะมีส่วนมากจะมีแต่เป็นผงอะค่ะ แล้วก็เป็นฝักวานิลลาเลยเนาะที่อิตาลีอะค่ะ เติมกาแฟนะคะ กาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ เติมลงไป น้ำมันนะคะ นาก็ใช้เป็นน้ำมันถั่วลิสงเช่นเคยค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผสมกับผงฟูนิดหน่อย ร่อนลงไปในชามไข่ แล้วก็ผสมให้เข้ากันพักไว้ค่ะ ต่อไปก็มาตีไข่ขาวค่ะ โดยนาหยดน้ำส้มสายชูนะคะลงไปนิดนึงนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาได้นะคะ โดยนาใช้สปีดสี่นะคะในการตี ใช้เวลาตีทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดนาทีนะคะ เจ็ดแปด นาทีได้นะคะ ตีจนมันฟูเนียนตั้งยอดแข็งค่ะในระหว่างที่ผสมเค้กก็อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้นะคะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก่อนนำเค้กเข้าอบนะคะ ผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนแล้วก็ตักใส่พิมพ์ เตรียมนำเข้าอบค่ะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ สูตรนี้จะได้ cupcake ทั้งหมด สิบสอง เอ้ย ยี่สิบ คัพค่ะ โดยใช้พิมพ์ สิบสอง หลุมนะคะ มาต่อกันที่ไส้ครีมค่ะ ยังไม่จบนะคะ ไส้ครีม ผสม มาสคาร์โปเน่นะคะ ลงไปในครีมที่เย็นแล้วนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ สามารถนำไปทำได้อีกหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีรามิสุ เป็นชูครีม เป็นเอแคลร์อะไรพวกนี้นะคะ หรือเอาไปทำเป็นไส้คุกกี้อะไรต่างๆได้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความละมุนมาก จะหอมนมมากๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบไข่ดิบในทีรามิสุนะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆ ใครอยากได้รสไหนก็เติมสิ่งนั้นลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้นะคะ ถ้าอยากได้เป็นรสช็อกโกแลตก็เติมผงโกโก้นะคะ ใครอยากได้เป็นกลิ่นกาแฟก็เติมกาแฟผงสำเร็จรูปลงไปนะคะในครีมนะคะ คัพเค้กสุกแล้วก็เย็นแล้วนะ ก็มาคว้านทำเป็นรูตรงกลางนะคะ เพื่อเอาไส้ลงไปใส่นั่นเองค่ะ เอาที่เอาออกก็กินได้ค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ หรือทำเป็นผงๆแล้วก็เอามาแต่งหน้า ตอนที่ใส่ครีมลงแล้ว ตอนที่ใส่ครีมแล้วก็ได้ค่ะอีกสามคัพสุดท้ายนะคะ นาทำเป็นไส้ครีมมัทฉะค่ะ ใครชอบทานเค้กก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณ และก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย